สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเป็นเก็บเกี่ยวบักพริกค่ะพี่น้องค่ะ มาดูกันค่ะว่าครัวอีสานจะเก็บได้เยอะหรือเปล่า ลูกชายจะมาช่วยค่ะวันนี้ แต่แม่จะมาจัดสถานที่ก่อนนะคะ โอเคนะคะ มื้อนี้ครัวอีสานก็จะมาพูดถึงเจ้าของนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ ว่าความเป็นมาจั่งใดแน่นะคะ พี่น้องค่ะ บัดทีนี้คนมาอยู่เมืองนอก ครัวอีสานบ่มีเงินบ่มีทองหรอกค่ะ คุณสามีก็บ่ได้รวยบ่ได้หยังหรอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่เอาบักพริก บักแตง บักเขือเทศนี่แหละค่ะมาอ้างพี่น้อง บ่มีทองเป็นร้อยๆ บาทดอกค่ะมาอ้างนะคะ <laughs> มีแต่บักพริกนี่แหละค่ะมาอ้างพี่น้องค่ะ ความสุขของคนอยู่เมืองนอกค่ะ เมื่อได้กินอาหารไทย ผักไทย เฮาก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะถ้าเรามาปลูกเองนะคะ แล้วเฮาก็ดูแลเองนะคะ จะมีความภูมิใจมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ครัวอีสานก็จะมองไป ที่มองไปนะ ถ่าลูกชายนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ได้รออะไรนะ รอลูกชายจะมาเก็บช่วยว่าซ่านว่า แต่ก็ฝึกให้นางนะคะ แต่คุณสามีมาก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เรา บัดทีนี้ลูกชายก็ย่างมานำก้นนะคะ คุณสามีก็เลยบอกว่า เออ ถ้างั้นฉันก็ไปเอาอันดื่มมาให้เธอเด้อ ว่าซั่นเด้ ลูกชายก็จะมานั่งนะคะ แต่คุณแม่ก็บอกว่า เดี๋ยวแม่มานะลูก แป๊บนึง แป๊บนึง ว่าซั่น ลูกชายก็มองนำนะคะ แต่นางก็ไม่ได้บ่นนะ เพราะว่านางก็ช่วยแม่ประจำทุกปีเลยค่ะ ต้องหัดให้นางนะคะ ลูกกับคุณสามีก็มานั่งเป็นกำลังใจนะคะ แต่ว่าคุณลูกน่ะจะช่วยค่ะ นางจะช่วยทุกปี แต่คุณสามีลาวก็ซอยอยู่ดอกค่ะ แต่ว่านางจะช่วยปลูกมากกว่า แต่ตอนเก็บเกี่ยวนี่จะเป็นหน้าที่ของแม่กับลูกนะคะ บัดทีนี้ครัวอีสานเสร็จไปหนึ่งกระถางแล้วค่ะ ได้เยอะอยู่นะ ครัวอีสานตอนแรกว่าจะเก็บแค่สี่กระถางค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าเฮาก็เก็บไปเรื่อยๆ นะคะ พี่น้องค่ะ บัดทีนี้ครัวอีสานจะมาพูดต่อนะคะว่าชีวิตความเป็นอยู่เมืองนอก ครัวอีสานก็ไม่ได้รวย ไม่ได้เลิศ ไม่ได้หรูหรอกค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ธรรมดานี่แหละค่ะ เอาคุณสามีมากับน้ำดื่มละค่ะ น้ำผลไม้นะคะ เอาไปให้คุณสามีเอาไปเก็บค่ะ <laughs> ก็เว้าหยอกกันเล่นกันกับลูกชายนี่แหละค่ะ ธรรมดาลูกชายก็มีผู้เดียวค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกชายเดียวนะคะ นางก็เป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยพูดนะคะ ไม่มีนั่นนะคะ ไม่มีปากมีเสียงดอกค่ะ บ่ปากบ่เว้าอิหยังล่ะค่ะ นางก็เงียบๆ ขี้อายของนางไปจั่งซั้นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ บัดทีนี้ครัวอีสานก็จะมาเว้าต่อนะคะ ครอบครัวของเราก็ไม่ได้รวยค่ะ ก็พออยู่พอกินนะคะ แต่ก็ไม่ได้อดอะไรนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กินค่ะ ครัวอีสานก็ไม่ได้ทำงานค่ะ ออกมา บ่ได้เฮ็ดงานมา 3 ปีแล้วค่ะ มาดูแลคุณปู่กับคุณย่าค่ะ แต่คุณปู่ก็เสียไปแล้วค่ะ แล้วก็เหลือแต่คุณย่า แต่ว่าครัวอีสานก็มาทำหน้าที่ดูแลคุณย่านะคะ แล้วก็เวลาว่างก็มาทำคลิปนะคะ มาปลูกผักจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันของเรา เรามาอยู่อังกฤษได้ 18 ปีแล้วค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็พูดย่อๆ นะคะ เรื่องใช้ชีวิตประจำวันค่ะ พี่น้องค่ะ คุณลูกชายก็ช่วยแม่ดีๆ ค่ะ นางก็ฟังเพลงไปแล้วก็ทำไป อันนี้ก็คงจะเป็นกระถางสุดท้ายว่าซั่นดา เพิ่นมองเบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง ครัวอีสานสรุปแล้วได้ 10 กระถางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ได้บักพริกประมาณ 2 กิโลค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้เบิดนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ครัวอีสานก็ตัดไปก็ดื่มน้ำผลไม้ไปด้วยค่ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ จะเอาอะไรมากมาย เราใช้ชีวิตวันนี้ให้มีความสุขนะคะ ไม่มีรวยไม่มีจนหรอกค่ะ ขอให้มีความสุขก็พอนะคะ ชีวิตนี้ก็คือครอบครัวของเรามีความสุขก็พอค่ะ โอเคนะคะ ครัวอีสานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตบมือให้ลูกชายค่ะ นางก็ช่วยแม่ได้ดีอยู่นะคะ อันนี้ก็คือผลงานในวันนี้ค่ะ เรามาดูว่าครัวอีสานจะทำอะไรต่อไปนะคะ